พระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีครองเมืองผลึก อี พี สิบสี่ กล่าวถึงนางมณฑาเสด็จออกจากปราสาทมานั่งสถิตบนพระแท่นหน้าตำหนักแพรพร้อมทั้งเหล่าเสนาอำมาตย์และนางกำนัล ตั้งแต่ท้าวศิลาราชและพระธิดาสุวรรณมาลีจากเมืองผลึกไป นางมณฑาก็เป็นทุกข์เป็นร้อนมิได้คลายจากความโศกเศร้า จนร่างกายซูบผอมดูแก่ง่อม แม้จะทรงชันษาเพียงห้าสิบสามปี เมื่อทรงทราบข่าวว่าพระธิดาสุวรรณมาลีเสด็จกลับมาก็เหมือนได้ยาทิพย์มายกหยิบโรคร้ายให้หายไป ส่วนนางสุวรรณมาลีนั้นก็รู้สึกเศร้าหมองไม่ผ่องใส มองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นปราสาทจะขาดใจเสียให้ได้ ด้วยคิดถึงท้าวศิลาราชพระราชบิดา นั่งน้ำตาไหล แล้วฝืนใจชวนสินสมุทรและอรุณรัศมีพร้อมทั้งนางกำนัลออกจากห้องบรรทม มาพบพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ นางสุวรรณมาลีไหว้พระอภัยมณี ศรีสุวรรณไหว้นางสุวรรณมาลีเหมือนทุกครั้ง นางสุวรรณมาลีรับไหว้ศรีสุวรรณ นางสุวรรณมาลีทูลว่า หม่อมฉันขอกราบลาทั้งสองพระองค์เข้าวังไปกราบพระชนนีก่อนพรุ่งนี้จะพากันมาเชิญเสด็จทั้งสองพระองค์เข้าวังนะเพคะ ขอทั้งสองพระองค์ทรงพักอยู่ที่เมืองผลึกสักหนึ่งเดือนก่อน แล้วค่อยเดินทางกลับเถิดเพคะ ไพร่พลทหารทั้งหลายจะได้พักไปด้วย ศรีสุวรรณกลั้นยิ้มและตรัสว่า เฉพาะหม่อมฉันหรอกนะที่จะทูลลา ส่วนสินสมุทรและอรุณรัศมีนั้นแล้วแต่พระพี่นางจะเมตตาว่าจะให้อยู่หรือให้ไปกับหม่อมฉัน นางสุวรรณมาลีได้ฟังก็รู้ว่าศรีสุวรรณตรัสเปิดช่องให้พระอภัยมณี ก็รู้สึกขัดเขิน พระอภัยมณีเห็นดังนั้นจึงตรัสว่า แม้น้องสุวรรณมาลีจะแค้นเคืองพี่แต่อย่างไรเสียขอให้น้องเอ็นดูลูกหลานด้วยเถิด จะเกณฑ์พี่เข้าเป็นทหารคอยเข้าเวรยามก็แล้วแต่น้องจะใช้สอยพี่ได้เลย นางสุวรรณมาลียิ้มและทูลว่า น้องนี้คาดพระทัยไม่ถูกจริงๆเมื่ออยู่กลางทะเลพระองค์ทำเหมือนมิได้มาเรือลำเดียวกัน ครั้นจะจากเรือ กลับทำเจียมพระองค์น้องนี้งงนัก แต่ทรงพระเมตตาเหมือนกรณีน้องก็ดีใจเพคะ พระองค์ว่าจะอยู่เมืองผลึกนั้นน้องขอให้ทรงตรึกตรองดูให้ดีก่อน เพราะถ้าเกิดศึกขึ้นมาจะทรงทำอย่างไรเพราะพระองค์ก็ทรงรักใคร่เกรงใจอุสเรนเสียอย่างนั้น แล้วนางสุวรรณมาลีจึงกราบทูลลา พาสินสมุทรและอรุณรัศมีลงเรือเล็กแล่นเข้าเมืองผลึก เมื่อถึงตำหนักแพแลไปเห็นพระมารดา จึงตรงเข้ากราบพระบาทพระมารดา น้ำตาไหลอาบสองแก้ม คิดย้อนไปถึงยามยากเข็ญเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แล้วนางสุวรรณมาลีก็เป็นลมสลบไป นางมณฑาเข้าประคองกอดพระธิดาสะอื้นไห้น้ำตาไหล และตรัสว่า ยายเจ้าจึงแน่นิ่งไปเช่นนี้ เป็นกะไลไปแล้วลูกเอ๋ย แล้วนางมณฑาก็เป็นลมสลบตามพระธิดาไป นางสนมนางกำนัลพากันเข้าประคอง คอยนวดเคล้นคลายเส้น ให้ยาดมยาหอม นางมณฑาและพระธิดาสุวรรณมาลีก็ทรงฟื้นคืนสติ นางมณฑาตรัสว่า แม่เฝ้าคอยอยู่ทุกวัน ให้เจ้าและพระบิดาเจ้ากลับมาเมืองผลึก แล้วนี่พระบิดาเจ้าอยู่ที่ใด ยายจึงไม่มาพร้อมกัน นางสุวรรณมาลีสะอื้นไห้ ทูลเล่าความให้พระมารดาฟัง ตั้งแต่ครั้งที่ได้พบปะพระอภัยมณี กระทั่งเรือแตก แยกจากกันในมหาสมุทร สินสมุทรช่วยแบกนางมาถึงเกาะ สินสมุทรจัดการกับโจรสลัด แล้วพากันแล่นเรือไปถึงนครโรมจักร จนได้มาพานพบรบกันกับอุสเรน สินสมุทรจับอุสเรนได้ แต่ก็ปล่อยอุสเรนไป อุสเรนกลับมารบใหม่ สุดท้ายเมื่อทัพแตกก็แยกกันไป พระอภัยมณีและพระอนุชาศรีสุวรรณได้พากันมาส่งลูก บัดนี้ทั้งสองพระองค์ทรงประทับอยู่ที่เรือใหญ่ นางสุวรรณมาลีตรัสกับสินสมุทรและอรุณรัศมีให้กราบพระมารดา นางมณฑาเข้าประคองกอดสองพี่น้องไว้ทั้งซ้ายขวา พลางกอดจูบลูบหลังสินสมุทรและตรัสว่า นี่คงเป็นบุญที่เราได้ร่วมสร้างกันมาแต่ปางก่อน เจ้าถึงได้ตามมาช่วยพระธิดาสุวรรณมาลีไว้ได้ สงสารท้าวศิลราช นิจาเอ๋ย เห็นทีจะมอดม้วยมรณาไปเสียแล้ว คงเป็นเวรเป็นกรรมทำให้ต้องไกลจากกัน เจ้าประคุณทูลกระหม่อม พระองค์คงจะจากไปในเดือนเก้า ถึงได้มาเข้าฝันหม่อมฉัน ทรงซูบผอมลงไปจนผิดตา พระองค์คงจะทุกข์ยากลำบากกายเป็นแน่ นางมณฑาร้องไห้คร่ำครวญสะอึกสะอื้น เหล่าเสนาอามาตย์นางกำนัลต่างพากันโศกาน้ำตาไหลตามไปด้วย ครั้นส่างโศกแล้ว นางมณฑาตรัสให้เสนาอมาตย์นางกำนัลจัดเตรียมขบวนเรือที่นั่ง ทั้งขบวนแห่แตรสังให้พร้อม เพื่อจะไปเชิญพระอภัยมณีและพระอนุชาเข้าเมือง และตรัสกับนางสุวรรณมาลีว่า แม่จะมอบเมืองผลึกให้พระอภัยมณี จะเชิญให้พระองค์ปกครองเมืองผลึก แล้วนางมณฑาจึงชวนพระธิดาและสองกุมารกลับวัง เมื่อถึงรุ่งเช้า นางสุวรรณมาลีพาสองพี่น้อง อาบน้ำขัดสีฉวีวรรณ แต่งองค์ทรงประดับเครื่องนวรัตชัชวาล แล้วจึงเชิญเสด็จนางมณฑา พาสองกุมารมาลงเรือพระที่นั่ง ทหารส่งสัญญาณขานโห่ ให้ออกเรือไปยังสำเภาใหญ่ นางมณฑา นางสุวรรณมาลี สินสมุทร อรุณรัศมี และเหล่าสนมกรมใน พากันขึ้นเรือใหญ่ สินสมุทรเดินนำ เมื่อถึงที่ประทับท้ายเก๋ง พระอภัยมณีและศรีสุวรรณ แลเห็นนางสุวรรณมาลีและพระมารดา จึงพากันออกมารับ ทำความเคารพนางมณฑา แล้วเชิญเสด็จประทับบนอาสน์ ฝ่ายนางมณฑา พินิจพิสดูพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ ทั้งคิ้วคางแก้มเกศพระกาย ช่างสำอางเอี่ยมอิ่มดูพลิ้มพลาย พระอภัยมณีนั้นขาวราวกับเพชรไพฑูรย์ ส่วนศรีสุวรรณพระน้องชายนั้นก็เปรียบดั่งบุษยรัตน์ ทั้งสองพระองค์นั้น รูปร่างหน้าตาผิวพรรณช่างละไม้คล้ายกันนัก นางยินดีที่จะได้พระอภัยมณีเป็นเขย จนหลงลืมความโศกเศร้าที่ผ่านมา และตรัสกับพระอภัยมณีและศรีสุวรรณว่า แม่ขอบใจเจ้าทั้งสอง ที่ช่วยปกป้องน้อง ให้กลับมาราชธานีได้อย่างปลอดภัย แม่ขอเชิญพระอภัยมณีขึ้นครองเมืองผลึก ชาวประชาเมืองผลึกจะได้พึ่งพาพระบารมีสืบไป พระอภัยมณีกราบนางมณฑาและทูลว่า พระแม่ทรงปราณีหม่อมฉันยิ่งนัก แต่หม่อมฉันมิได้ทำซึ่งความชอบอันใดเลย มิควรมอบสมบัติพัสถานใดให้หม่อมฉัน ด้วยเดิมทีนั้นหม่อมฉันอยู่เกาะแก้วพิสดาร ได้ขอโดยสารเรือพระบิดาจะกลับรัตนาราชธานี แต่แล้วเรือก็แตกทำให้พลัดพรากแยกกันไป สุดท้ายได้กลับมาพบกัน จึงได้โดยสารเรือของน้องหญิง น้องหญิงมีบุญคุณกับหม่อมฉันยิ่งนัก เรือสำเภาใหญ่พร้อมทั้งไพร่พลทั้งหลายนี้ เป็นของสินสมุทรกับน้องหญิง อันตัวหม่อมฉันนี้จนจริงๆ แม้กระทั่งเรื่องรบทัพกับฝรั่งลังกา หม่อมฉันก็มิได้ช่วยรบ หม่อมฉันมีความผิดติดพันมาจนถึงทุกวันนี้ น้องหญิงยังโกรธหม่อมฉันอยู่เลยพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันมิควรได้ครอบครองราชสมบัติ เมื่อส่งน้องหญิงถึงเมืองผลึกเรียบร้อยแล้ว หม่อมฉันก็จะขอลาพระเจ้าค่ะ นางมณฑาแย้มยิ้มและตรัสว่า ถ้าพระธิดาสุวรรณมาลีทำสิ่งใดไม่ถูกต้อง พระทรงสอนสั่งเถิด อย่าถือสาน้องเลยนะ น้องจะได้พึ่งพาพระบารมีของพระองค์ แม่นี่ก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งแล้ว พระองค์อยู่ด้วยแม่จะได้ฝากผีฝากไข้ อย่าไปไหนเลยนะ อยู่ปกครองเมืองผลึกเถิด แม่อุตส่าห์มารับแล้ว อย่าให้แม่ต้องผิดหวังเลยนะ แล้วจึงหันไปตรัสเตือนนางสุวรรณมาลีว่า ทำไมเจ้าไม่พูดจาอันใดบ้างละเจ้า น่ารำคาญจริงเชียว นางสุวรรณมาลีจึงทูลว่า พระแม่ถวายเมืองผลึก พระองค์ไม่ต้องการ คงต้องการจะไปเมืองสวรรค์ชั้นโสรสกระมัง แต่ถึงกระนั้นก็ขอทรงพระกรุณาเมตตาน้องด้วย อย่าทรงฟ้องทับถมน้องนักเลย น้องเป็นหญิงจะงอนบ้างก็เป็นธรรมดา ถึงจะงอนอย่างไรก็ไม่สู้พระองค์หรอกเพคะ แล้วนางสุวรรณมาลีจึงตรัสกับสินสมุทรและอรุณรัศมีว่า สินสมุทรอรุณรัศมี เจ้าช่วยอ้อนวอนพระอภัยหน่อยเถิด แม่อ้อนวอนไม่ไหวแล้วละเจ้า อรุณรัศมีทูลพระอภัยมณีว่า เสด็จไปเมืองผลึกกันเถิดนะเพคะ นางสนมนางกำนัลต่างพากันกลั้นยิ้ม นางมณฑายิ้มและตรัสกับอรุณรัศมีว่า ยายว่า เจ้าบอกพระเจ้าป้าให้คลายโกรธลงบ้างเถิด เดี๋ยวพระเจ้าลุงก็จะเข้าเมืองผลึกแน่ อรุณรัศมีรับคำและทูลนางสุวรรณมาลีว่า อย่าโกรธพระเจ้าลุงเลยนะเพคะ พระเจ้าป้าคนดีของหลาน นางสุวรรณมาลีอายแล้วรีบปิดปากอรุณรัศมี นางมณฑาแย้มยิ้ม แล้วเดินนำมาลงเรือพระที่นั่ง เสียงเป่าแตรสังดังไปทั่ว ทหารส่งสัญญาณให้เคลื่อนขบวนเรือ นางมณฑาให้พระอภัยมณีและศรีสุวรรณอยู่ปราสาททอง จัดหาสาวสุรางนางน้อยๆที่เรียบร้อย มาคอยปรนนิบัติมิให้ต้องขัดเคือง ส่วนสินสมุทรและอรุณรัศมี อยู่กับนางสุวรรณมาลีที่ปราสาทของนางมณฑา พระอภัยมณีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์เมืองผลึก แต่ยังไม่ได้ทำการอภิเษกสมรสกับนางสุวรรณมาลี พระอภัยมณีนั่งอาวรณ์ถวิลหานางสุวรรณมาลี ได้สาวสนมมาปรนนิบัติพอชื่นจิตชื่นใจแล้ว ก็กลับมาคิดถึงนางสุวรรณมาลีอีก นั่งเฝ้าคอย หวังรอฟังพระมารดาจะมีรับสั่งให้จัดพิธีอภิเษกสมรส แต่พระมารดาก็ยังไม่โปรดประทานให้อภิเษกกับนางสักที คิดไปคิดมาจนรำคาญใจ ฝ่ายนางสุวรรณมาลีคิดว่า อยู่แบบนี้ไม่พ้นจากพระอภัยมณีเป็นแน่ จะต้องหาทางออกห่างจากพระอภัยมณี นางนิ่งนึกตรึกตรองดูและกราบทูลนางมณฑาว่า ลูกจะไปบวชเอาบุญ โปรดพระบิดาให้ไปสวรรค์ ด้วยลูกเคยบนไว้ จึงจำต้องบวช ลูกจะขอบวชเป็นชี ถือศีลสวดมนต์อยู่บนเขานะเพคะ นางมณฑาได้ฟังจึงตรัสกับนางสุวรรณมาลีว่า เจ้าบวชแล้วผัวเจ้าจะอยู่กับผู้ใด จะใกล้ถึงงานวิวาห์แล้วนะเจ้า ขึ้นเดือนสี่นี้ แม่จะจัดพิธีอภิเษกสมรสให้เจ้าเป็นพระมเหสีของพระอภัยมณี นี่ถ้าเจ้าตัวเปล่าจะไปบวชแม่จะไม่ว่าอะไรเลย จะตามแต่ศรัทธาเจ้า นางสุวรรณมาลีทูลว่า ลูกได้รอดพ้นเคราะห์กรรม อุตส่าห์ครองตัวกลับมาได้ ก็เพราะบุญกุศล ลูกจึงมีศรัทธาที่จะบวช ตอนอยู่สำเภาใหญ่ พระอภัยมณีเธอเฝ้าแต่จะเข้าหา ลูกก็เที่ยวหลบหนีมิให้เธอได้พบ ถ้าลูกปรารถนาจะได้เธอเป็นพระสวามี ป่านชะนี้ลูกก็เป็นเมียเธอไปแล้ว เดี๋ยวนี้เล่าเธอก็มีสาวสนมปรนนิบัติอยู่มากมาย เห็นทีเธอคงจะไม่ผูกพันอันใดกับลูกแล้ว ขอพระแม่ทรงอนุญาตและโมทนาบุญกับลูกด้วยเถิดเพคะ นางมณฑาไม่รู้ว่าจะขัดคำอันใด จึงตรัสว่า เจ้านั้นเป็นเชื้อวงศ์พงกษัตริย์ ย่อมต้องคิดตรึกตรองการดูแลบ้านเมือง เดี๋ยวนี้เล่าฝรั่งลังกาก็กลายเป็นข้าศึกศัตรูกันไปแล้ว เจ้ายังจะไปบวชอีก แม่ละเหนื่อยใจไม่รู้จะเจรจากับเจ้าอย่างไร เจ้าอย่ามาลาแม่เลย แม่ได้ยกเจ้าให้เป็นศิษย์ของพระอภัยมณีแล้ว เจ้าจงไปขอกับเธอเถิด ถ้าเธอยอมใจ มิได้ห้ามปรามอันใด ก็ตามแต่ใจเจ้าก็แล้วกัน นางสุวรรณมาลีกราบลาพระมารดา ออกมาสั่งการให้นางกำนัลจัดดอกไม้ธูปเทียน นางเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นสีขาวทั้งหมด และชวนสินสมุทรอรุณรัศมีไปเข้าเฝ้าพระอภัยมณี รอรับชมพระอภัยมณีตอน พระอภัยมณีได้กับนางวาลี อี พี สิบห้า ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ